ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่เป็นที่ 16 สิงหาคม 2534 อาการทางร่างกายวันนี้ป่วยมาก เพราะว่าขาบวมหน้าบวมมือบวม บวมทั้งตัว รู้สึกไม่ไว้ใจในชีวิต ก็มานั่งคิดว่าคืนวันนี้ ถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็จะพยายามพูด เรื่องความไปธุดงค์ แต่ความจริงวันนี้ก็เป็นเรื่องพิเศษที่ท่านปลัดวิรัต ได้นำเอาประวัติการก่อสร้างต่างๆหลังจากที่รับ ธรรมศักดิ์เป็นพระราชานักชราชมาแล้ว ถึงวันนี้ สิ่งค่าใช้จ่ายไป33 ล้าน 303 ล้านเศษ ก็คิดไปถึงเหมือนกันที่ผลที่เกิดขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะเป็นเพราะบรรดาญาติโยมทั้งหลายสงเคราะห์ มาเขาคิดแต่เครื่องค่าก่อสร้างนะค่าใช้จ่ายอื่นยังไม่คิด มาวันนี้เราก็มาคุยกัน เพราะว่าตอนหลังนี่เล่มนี้จะเป็นเล่มตัดเชือก ขอหยุดชั่วคราวสำหรับหนังสืออ่านเล่น เพราะว่าร่างกายทนไม่ไหวมันบวมทั้งร่างกาย ท่านจะไม่พูดให้จบมันก็เหลือแค่เศษเดียว ก็ต้องพูดให้จบ ก็รวมความว่า ตอนที่21เล่มที่21นี่ ตอนสุดท้ายมาหยุดที่ภูเขาภูกระดึง ตอนที่อยู่ภูเขาภูกระดึงและภูกระดึงนั้นก็ปรากฏว่ามีพระอรหันต์ ที่มีเนื้อมีหนัง16 องค์ เป็นไปสัมทายานทั้งหมด ก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะจากท่าน วิธีปฏิบัติจากท่านทั้ง16 องค์ แต่ความจริงพระอรหันต์ท่านอยู่แบบสบายๆไม่ต้องนั่งเครียดนั่งเคร่งอย่างพวกเรา พวกเราต้องเครียดพวกเราต้องเคร่งท่านอยู่แบบเป็นสุข เดินไปเดินมาบ้างนั่งบ้างนอนบ้างตามสบายๆของท่าน แล้วท่านก็ไปโกนไข่จะหาว่าเป็นการ รังแกสังคมหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร กินของสังคมมาเปล่าทั้งไม่ได้กิน ทั่วแต่กินข้าวจากเทวดาบ้าง แต่บางองค์ก็อยู่ในธรรมปีติที่เวลา7 วันบ้าง15 วันบ้าง แล้วก็ออก ก็ได้ศึกษาความรู้จากท่านและวิธีปฏิบัติ แต่ความจริงวิธีปฏิบัติแต่ละท่านที่สอนไม่ยากเลย ท่านสอนแบบง่ายๆแต่ว่าการปฏิบัติที่เป็นแบบยากๆมันไม่ถูก มันใช้อารมณ์ไม่ครบถ้วน ถ้าใช้อารมณ์ครบถ้วนมันไม่ต้องยากทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเหมือนกันหมด องค์ไหนก็องค์นั้นสอนเหมือนกันหมด ถามว่าถ้าจะเป็นไปสัมปทายานจะทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่ยาก ก็ทำตามนี้แหละ อย่างที่พวกเธอทำนี่ก็เดินแนวหาไปสัมปทายานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ถามท่านว่าชาตินี้เราจะเป็นอรหันต์หรือเปล่าไม่ได้ถามท่าน ท่านอาจจะรู้ ท่านบอกว่าถึงแม้ว่าเธอไม่ถามฉันก็ทราบ ถ้าเธอถามฉันก็ไม่ตอบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาแล้วแต่คน ทางถึงแม้ว่าจะไม่ไกล ถ้าบอกว่าไปประเดี๋ยวใจก็ถึง แต่คนนั้นเขาไม่ไปกี่วันมันก็ไม่ถึง กี่ปีก็ไม่ถึง ทางถึงแม้ว่าจะไกลแสนไกลถ้าตั้งใจไปถ้าไปจริงๆเดินไปทุกวันก็ใกล้เข้าไปทุกที ในการบรรลุอรหัตผลถึงแม้ขั้นไปสัมมิทายานก็ไม่ใช่ของยาก เป็นของง่ายๆถ้าว่าอย่างนั้นนะ เลยถามท่านองค์หนึ่งบอกว่าถามท่านว่าที่พระคุณเจ้าหรือพระเดชพระคุณบอกว่ามันง่ายเนี่ย เคยนำวิชาความรู้นี้ไปสอนชาวบ้านมาหรือเปล่า ใน15องค์เงียบ เป็นต้นแสดงว่าทั้ง15องค์ไม่เคยไปสอนใคร อีกองค์หนึ่งยกมือขึ้นบอกฉันเคยไปสอนแล้ว เมื่อฉันได้อ่านไปสัมภิทายานแต่ความจริงเวลานั้นฉันได้แค่เพียงนักธรรมตรี เราฉันอยู่ที่วัดได้แค่นักธรรมตรีแล้วเอาธุดงค์ การธุดงค์ก็มาขึ้นกับหลวงพ่อปานเหมือนกัน ไปเจอลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันเข้า ผู้ปอพ่อปานท่านก็แนะนำให้ฝึกธุดงค์อยู่3 เดือน อย่างพวกเธอนี่แหละ แปลอังกฤษ ในการฝึก3 เดือนนั้นท่านฝึกแผนกไปสัมภิทายานโดยตรง ความจริงฉันก็ไม่รู้ เมื่อครบ3 เดือนท่านมั่นใจแล้วท่านก็ปล่อยออกปฏิบัติ เพราะว่าปฏิบัติธุดงค์อยู่จริงๆได้3 ปี อยู่ในป่าเลยไม่กลับบ้านไม่กลับเมือง3 ปี จึงได้บรรลุอรหันต์ไปพร้อมไปสัมภิทายาน หลังเมื่อจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็คิดว่าที่สำนักของเรา ก็เป็นนักบุญนักศึกษานักปฏิบัติ อยากจะบรรลุมรรคผลกันแต่ว่าหลักสูตรที่สอนกัน มันไม่เข้าขั้นการบรรลุมรรคผล เพราะคนแต่ละคนที่มาทำต้องพอใจเรื่องยากๆแล้วครูสอนก็ต้องสอนแบบยากๆอารมณ์ด้านจิตใจไม่ค่อยสนใจกันนัก จึงได้กลับไปสำนักของท่าน เมื่อไปถึงแล้วก็อธิบายเขาฟัง พออธิบายเสร็จ บรรดาท่านทั้งหลายนั้นก็บอกว่าท่านออกมาจากวัดนี้ จบแค่นักธรรมตรี พวกผมเป็นนักธรรมเอกบ้าง กำลังเรียนอภิธรรมบ้างจบอภิธรรมบ้าง เจ้าควายมาสอนม้าเนี่ยมันสอนไม่ได้หรอกคุณ กลับเข้าป่าไปตามเดิมเถอะ เมื่อโดนเขาแบบนี้ก็เลยต้องกลับ สอนไม่ได้ ก็ถามนะว่าในฐานะที่เป็นท่านเป็นอรหันต์ไม่ใช่เป็นทายาน ท่านไม่รู้ก่อนนะว่าไปแล้วเขาจะไม่รับ ท่านบอกท่านรู้ แต่อยากจะลองดู ว่าความรู้ของเราจะตรงตามความเป็นจริงไหมอาจจะเป็นอุปาทานก็ได้ แต่เมื่อเอาเข้าจริงๆความรู้สึกของเราก็ตรงตามความเป็นจริงก็พอใจ มีความพอใจเกิดขึ้น ก็กลับมาที่เดิมมาอยู่ที่ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเธออยากจะเป็นอรหันต์เป็นสมิทายาน จะเป็นชาตินี้และชาติไหนก็ตาม เพราะการปฏิบัติความดีมาสืบเนื่องกันทุกชาติ ไม่ใช่ทำชาตินี้ตายแล้วหายไป ชาติหน้าเกิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่อย่างนั้น มันต่างคนต่างติดต่อกันทุกชาติที่เรียกว่าติดต่อสร้างบารมีต่อกัน ก็เป็นว่าได้รับการศึกษาแล้วก็อยู่กับท่าน ในสถานที่นั้นคราวนั้นอยู่จริงๆ4 เดือน ปฏิบัติร่วมด้วยฟังคำอธิบายด้วยรู้สึกชื่นใจมาก ในการปฏิบัติก็ไม่มีการเคร่งเครียด เพราะท่านคอยเตือน อารมณ์ใดที่ท่านให้ตั้งใจทำก็ทำตามนั้น เมื่อเป็นที่พอใจของท่านแล้วก็ย้ายไปสู่อารมณ์อื่นที่ท่านต้องการอีก เมื่อย้ายไปแล้วความจริงถ้าอารมณ์แรกถ้าทำได้จริงๆได้มีการทรงตัว ภายหลังอารมณ์ภายหลังก็ไม่หนักนัก เพราะใช้อารมณ์อย่างเดียวกัน แต่เปลี่ยนแต่ลีลาเท่านั้น ถ้าว่าท่านหลายผู้อ่านอยากจะถามว่าที่ท่านสอนนั่นสอนยังไง ก็ขอตอบว่าไม่ตอบให้ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันจะไปขัดกับคนหลายคน ที่เขากำลังสอนกัน ก็มีสำนักหลายๆสำนัก ที่กำลังปฏิบัติอย่างเคร่งเครียด เขาทำถูกไม่ใช่เขาทำผิด แต่ว่าอารมณ์ท่านนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ที่ปฏิบัติเท่านั้นเอง ที่ตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไปหรือใช่อารมณ์ถูกต้องหรือไม่ถูก ตรงเป้าหมายไหมหรือว่าเฉียดเป้าหมาย เป็นอันว่าอยู่กับท่าน4 เดือนเสร็จก็จะลาท่านกลับ ท่านก็บอกว่าฉันรู้สึกพอใจมาก ที่คุณทั้งสามทำทุกอย่างตามที่ฉันสอน และก็มีผลทุกอย่างตามที่ฉันสอน แต่ว่าจงอย่าลืมตัวจงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ เวลานี้ยังไม่ใช่พระอรหันต์ เป็นแต่เพียงว่าเรียนรู้วิธีการพระอรหันต์เท่านั้น ให้กลับไปวัดไปทำเสมอๆไปสู้กับคน คำว่าสู้กับคนก็หมายถึงว่าสู้กับอารมณ์ กลับไปถึงวัดพวกคุณจะถูกชาวบ้านโจมตี พระด้วยกันจะโจมตี จงทำอารมณ์ให้สบาย ขณะที่อยู่ในป่ามีอารมณ์เยือกเย็นชั้นใด เมื่อเข้าไปถึงอารมณ์ที่ไม่ต้องใจไม่ต้องการไม่ต้องใจของเราให้มีอารมณ์เยือกเย็นชั้นนั้น ทำให้เหมือนกับอยู่ในป่าป่าหรือบ้านให้มีสภาพเหมือนกัน ป่าสงัด ถ้าอยู่ในวัดก็ต้องสงัดเหมือนป่า อยู่แต่กับชาวบ้านก็ต้องสงัดเหมือนป่า คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเหลือ คนที่พูดให้ขัดคอเราไม่ถูกใจเรา เขาเหล่านี้ก็ตาย เขาเคยพูดอย่างนี้มานับอสงไขยกัปไม่ถ้วน แล้วเขาก็ลงนรกมานับไม่ถ้วนเขาไม่เข็ด ปล่อยเขาไป อย่าไปโต้เถียงเขาถ้าโต้เถียงเขาเขาจะโกรธมากเขาจะบาปมากขึ้น แล้วก็ทำเฉยๆเสีย ก็บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นว่าขอลาท่านกลับ เวลากลับก็เดินทางแค่เพียง3 วัน ก็ถึงวัดหน้าต่าง ขาไป2 วัน ขามา3 วัน จากวัดต่างๆ พอเข้าไปถึงก็ไปหาหลวงพ่อจง พอกราบท่านพอกราบพอเห็นหน้าท่านก็ยิ้ม พอกราบท่านลืมตาขึ้นมาบอกไงล่ะ ฉันว่าแล้วไปต้องเจอของดี สิ่งที่ดุดุทั้งหมดนั่นก็คือพระอรหันต์ เพราะเสือสางนางไม้ไม่น่ากลัวน่ากลัวคือพระอรหันต์ผู้ที่น่ากลัวคือพระอรหันต์ การที่ไปอยู่ที่นั่นดีไหม เพราะเราคิดอะไรไม่ได้เลย คิดนอกลู่นอกทางรุ่งเช้าพบหน้ากันท่านยิ้ม ท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้พลาดไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเป็นของธรรมดา ก็เลยกลับท่านบอกจริงครับ คิดนอกลู่นอกทางไม่ได้พระจงเลยบอกว่าการปฏิบัติถ้าอยู่กับคนรู้ เราจะมีความระมัดระวังมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่บรรลุมรรคผลแบบท่านถึงท่านก็ตาม แต่ก็อย่าลืมว่าเชื้อสายของท่านที่เราได้มา ก็เหมือนกับอาหารหล่อชีวิต เราค่อยๆคิดตามท่านค่อยๆปฏิบัติตามท่าน ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้ามันต้องถึง ท่านก็เลยบอกว่าฉันคิดว่าอาจจะเป็นชาตินี้มากกว่า <coughs> ถ้าเธอไม่เลิก แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตรงนี้ก็ยังจะเพิ่งคิดนะ ว่าธรรมาไปหันอรหันต์ไปสัมปทายาน ยังไม่ได้บอก เพราะว่าการกลับมาวัด ถ้ากลับมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ภาระอื่นก็หนักกรรมฐานก็อ่อนไปหน่อย หย่อนไปนิดหนึ่งถ้าไม่เลิก เวลาที่ทำได้จริงก็คือเวลานอน ก็เวลาทำวัด เวลานอนมันว่างจากการจับจากการดูตำราก็ใช้อารมณ์พิจารณา เวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็นเวลานั้นใช้กำลังเต็มที่ ปากก็สวดไปใจก็นึกไป ตามภาษาบาลีที่สวดภาษาบาลีที่สวดในความจริงถ้าแปลได้มีประโยชน์มาก เป็นวิปัสสนาญาณเยอะแยะเชียว สอนไว้ได้ดีมาก ก็รวมความว่าหลังจากนั้นมาอีกรุ่งอีกปีหนึ่ง ก็นับกันว่าหลังจากสอบไล่เสร็จ เดือน 4แล้ว เดินทางเข้าป่าต่อไปการเป็นปริญญาของเราไม่มีประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเป็นปริญญาไม่ใช่หมายถึงมรรคผล พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแนะนำ ว่าเป็นปริญญาชั้นนั้นชั้นนี้จะมีมรรคผลเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ถ้าเราเป็นปริญญาเก้าประโยค เราก็ไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าบังเอิญท่านไม่ได้ปฏิบัติก็แถมไม่ใช่ผู้ทรงฌานซะด้วย ดีไม่ดีจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเรียนกันแค่พอรู้ภาษาบาลี พอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆ ให้รู้ว่าภาษาบาลีเป็นอะไรมุ่งมั่นปฏิบัติดีกว่า ก็ชวนกันเอาเดินทางธุดงค์ต่อไป หลังจากกลางเดือน 4เสร็จแล้ว พอแรมค่ำ1เดือน 4ก็เดินทางเข้าหาพ่อจงขึ้นธุดงค์ใหม่ พ่อจงหัวเราะฮิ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  ท่านถามว่าจะไปไหนปีนี้ เพราะปีนี้จะไปที่ตะวันตกครับ แม่บอกว่าก็จะอีกแบบหนึ่งนะ คราวนี้ไปเจอสองแบบ ถามว่าแบบอะไรครับ ท่านบอกฉันไม่บอกหรอก เธอไปก่อนก็แล้วกันเธอจะรู้เอง ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะลืมว่าผู้พูดกำลังป่วยมาก ร่างกายก็บวมขาก็บวมมือก็บวมหน้าก็บวม ปากก็บวม มันอาจจะตายขณะที่พูดนี้ก็ได้แต่ขอยืนยันว่า ถ้ายังไม่สิ้นลมปราณเพียงใดปากพอใช้ได้แต่เสียงไม่เป็นเรื่องแล้ว คนคัดลอกคัดเศษนี่คงจะแย่เต็มที ก็ตัดสินใจว่าต้องไปจะพบแบบนั้นก็เอากัน ก็ลาท่านไป เดินออกไปทาง จังหวัด สุพรรณบุรี ไปข้ามที่ประตูน้ำบางยี่หน แล้วเดินเลาะคลองไปถึง จำชื่อไม่ได้ ใกล้ๆบางใหญ่ก็ข้ามฟาก ตัดไปพระแท่นดงรัง ระหว่างไปที่พระแท่นดงรังก่อนที่จะถึงก็ไปถึงศาลาหลังหนึ่ง เขาปลูกอยู่กลางทุ่ง มันเป็นป่าละเมาะ ก็ปักกลด เมื่อปักกลดลงไปที่นั้นปักกลดเสร็จตามลีลามองไปบนศาลาเห็นกลดเยอะมีกลดตั้ง10 กลดกว่ามีบาตรมีกลดเยอะแยะวางอยู่ ก็สงสัยว่าที่นี่คงมีพระธุดงค์มาพักมาก ในเวลานี้ท่านไปไหนอาจจะเข้าไปอาศัยวัดต่างๆเพื่อพักอาศัยชั่วคราวก็ได้จึงทิ้งกลดทิ้งบาตรไว้ แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น พอปักกลดเสร็จตามระเบียบของการธุดงค์ ปักกลดแล้วห้ามถอน จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ตามห้ามถอนเด็ดขาด ก็เป็นว่าเมื่อปักกลดเสร็จอาบน้ำเสร็จบ่อน้ำมันใกล้ๆก็มีชาวบ้าน 3-4 คนมา ยกมือไหว้ด้วยความเคารพเอาท่านขอรับ อย่าปักกลดที่นี่เลยขอรับ ถ้าจะปักกลดจริงๆนิมนต์ไปปักกลดใกล้ๆบ้านผม หมู่บ้านผมอยู่ที่โน่นห่างจากนั้นไปประมาณ1 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านหลายหลังถามว่าทำไมได้โยม เพราะว่าตามธรรมดาพระปักกลดแล้วถอนไม่ได้โยม มันเป็นระเบียบ โยมก็เลยบอกว่าอย่างนี้หลายองค์มาแล้วครับ ท่านเห็นกลดบนศาลาไหมบอกเห็นถามพระไปไหน เขาบอกว่าพระน่ะเสือกินหมด เท้าเสือกินที่ไหนบอกปักกลดที่นี่นะครับที่ท่านปักนี่แหละ เสือก็มาลากพระไปกิน พวกผมตอนเช้ามาใส่บาตรไม่เห็นพระเห็นแต่รอยเลือด เห็นรอยเสือก็เข้าใจว่าเสือไปกิน ก็กดเอาบาตรเข้าไปเก็บไว้ แม้พระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกัน ทั้งสามองค์ในเกรงว่าจะไม่พ้นความเป็นเหยื่อเสือ ก็บอกว่าโยมไม่เป็นไรเอางี้ก็แล้วกัน อาตมาปักแล้วถอนไม่ได้ ก็ขอยอมตายอย่างพระพวกนั้นถ้ามันจะตาย ถ้ามันจะไม่ตายก็ไม่ตายถ้าตายก็ตายตามใจชอบ เมื่อโยมเห็นว่าไม่ถอนจริงๆโยมเลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันคืนนี้ผมจะมาประมาณ10 คน จะนอนอยู่ป่าละเมาะโน้น ถ้าบังเอิญเสือมาจริงๆให้ท่านเคาะฝาบาท ผมจะจัดการกับเสือเอง ให้ญาติโยมก็กลับหลังจากนั้นก็เอาน้ำมาตูมมาถวาย ถึงเวลาค่ำ ญาติโยมกลับแล้วก็เจริญกรรมฐาน ก็ไม่มีอะไร เดินหงายจัด เพียงแค่แรม2 ค่ำเดือน 4เดินยังหงายจัดอยู่ แต่ว่าเวลาตอนตีสองบรรดาท่านพุทธบริษัท นอนตื่นขึ้นมาตามเวลาเจริญพระกรรมฐาน ปรากฏเจ้าเสือใหญ่ขนาดม้า มันยืนขาวสง่าอยู่ใกล้กลด มันก็ดมฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดไปรอบๆกลด แต่ว่าจะหาทางเข้าระหว่างกลดเข้ามาไม่ได้ ผ่านสารเอาเสาเอาโพขาดไม่ได้ มันเดินรอบๆไปสัก 2-3 รอบ มันก็เดินออกไปแล้วมันก็กลับมาใหม่ ทำอย่างนี้3 ครั้ง ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อยากจะถามว่าเวลานั้นมีความรู้สึกยังไงก็ขอตอบว่า ความรู้สึกเวลาของนั้นก็คือหนึ่ง ตั้งเมตตาในสัพพโร นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหมด แผ่เมตตาจิต ให้คิดว่าถ้าเสือกัดเราคราวนี้ เสือกัดปั๊บทันทีเราขอไปนิพพาน ร่างกายมันจะตายหรือไม่ตายก็ตามขอไปนิพพานอย่างเดียวก็ภาวนานิพพานสุขขัง จิตเป็นสุข เสือทำท่าอย่างไรก็ช่างหลับตาไปเลย ไม่ยอมมองเสือ ใจไปโน่น ใจไปทอดท้ายอยู่พรหม ไปต้องดูภาพเสือมันฟุดฟิตฟุดฟิตโฟไฟมันก็มาตามเรื่องตำราว ในที่สุดเสือก็กลับไป พอตื่นขึ้นเช้าอาบน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จ ญาติโยมก็นำภัตตาหารมาถวาย ญาติโยมเห็นเขาก็ดีอกดีใจว่าพระเจ้าพระคุณเอ้ยหลายองค์แล้วไม่พ้นจากเขตเสือ ญาติโยมก็ถามว่าเมื่อคืนเสือมาหรือเปล่าบอกมา แต่มันไม่ทำอะไร มันเดินเดินเดินมันเดินวนมาวนไปวนไปวนมาพอดบขึ้นที่ต้องก็กลับไป โยมก็ดีใจคิดว่าเป็นพระที่มีดี เมื่อถวายข้าวเสร็จก็นิมนต์อยู่3 วันขอทำบุญ3 วันก็รับโยม แต่ว่าก็มีคืนแรกคืนเดียวที่จะเสือมากวน คืนที่2ที่3ไม่มี ต่อไปจากนั่นตอนบ่ายก็ถอนกลด แต่หลังจากวันที่3และตอนบ่ายก็ถอนกลดเดินไปอีกพักหนึ่ง ก็เจอลานลานหนึ่ง มีหมู่บ้านไม่ไกลนัก ตอนนี้ยังไม่พ้นหมู่บ้าน เห็นไม่บริเวณดีก็เลยปักกลดมีบ่อน้ำมีหนองน้ำใกล้ๆปักกลดเสร็จอาศัยนอน อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ญาติโยมก็มา ปรากฏว่าที่นี่คุยคนเก่งภาษาบาลีมาก ญาติโยมที่มาคุยเรื่องของพระรู้เรื่องดีทั้งหมด ญาติโยมผู้ชายญาติโยมผู้หญิงรู้ดีหมด จนกระทั่งญาติโยมสาวๆที่ยังเป็นโสด ก็รู้เรื่องพระดี แต่ว่ามีแปลก ในสถานที่อื่นไม่เหมือนที่ตรงนี้ เพื่อญาติโยมสาวเวลาคุยก็ใช้ตาแบบเจ้าชู้ ไอ้ลีลาแบบนั้นใช้เป็นปกติ เผลอไม่ได้ เผลอเป็นใช้ แกตั้งใจใช้มาหลายสาว ก็นึกในใจว่าที่นี่มันเป็นยังไง ก็หันไปถามท่านอินทกะ ถามว่าที่นี่ทำไมสาวๆพวกนี้ถึงสนใจแสดงท่าทางแบบนี้ ท่านก็เลยบอกว่าคนผู้ชายที่นี่ส่วนใหญ่เป็นพระธุดงค์ แล้วก็มาที่นี่มาสึกเพราะสาวๆประเภทนี้มากมายเหลือเกิน ไม่ว่าชุดไหนชุดไหนก็ชุดนั้นมันสึกแน่เหลือแต่พวกท่านอีก3 องค์เท่านั้นแหละจะสึกหรือไม่สึก ก็เลยบอกยังไม่สึกเพราะว่าที่นี่ไม่มีแม่น้ำ ตามปกติอยู่ชอบอยู่ใกล้แม่น้ำถ้าที่นี่มีแม่น้ำมีเรือจอดมีเรือพายเจียวก็จะสึก ที่หาแม่น้ำไม่ได้ พระอินทกะท่านก็ยิ้มท่านก็บอกว่าก็น้ำใจไงเล่า เขามีน้ำใจมาตั้ง 4-5 คน นั่งเพ่งมอง แล้วก็ช้อนตามองตะแคงมอง มองแล้วก็ยิ้มให้ ทำไมไม่สนใจกับเขา ก็บอกว่าสนใจแล้วตั้งแต่เห็นเธอเดินมาก็สนใจ ท่านอินทกะก็ถามว่าสนใจแบบไหนก็บอกพระบอกว่า สนใจว่าคนพวกนี้ไม่ช้าก็แก่ เมื่อยังไม่แก่ก็มีทุกข์ ทุกข์จากอารมณ์ที่ไม่รักทุกข์จากอารมณ์ที่รัก ทุกข์จากความเหนื่อยยากจากการงาน ทุกข์ในอาชีพต่างๆ ทุกข์ทุกอย่างที่มันเข้ามาถึง ร่างกายก็ไม่เป็นสาระมีอาการ32สกปรกโสโครก ข้างนอกถึงแม้จะขัดสีฉวีวรรณยังไงก็ตามมันก็ไม่สะอาดพอ ฝุ่นละอองก็แตะแปดเปื้อนถึงแม้จะทาขมิ้นให้เหลืองทาขมิ้นจนว่าสมัยนั้น เขาชอบทาขมิ้นกับแป้งผสมกัน มันทั้งขาวทั้งเหลืองความจริงดูแล้วก็น่าดูเหมือนกัน ก็รวมความว่าก็พักอยู่นั่น2 คืน ไปว่าหลุดจากเปลาะที่นั่นไปตามคำรัตนา เมื่อหลุดไปแล้วเขาก็เข้าไปแท่นดงรัง เข้าไปทำนมัสการพระพุทธเจ้าที่นั่น ที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้านิพพานที่นั่นแต่ความจริงไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่สำคัญเราถือว่าที่ตรงนี้ เป็นที่ชาวบ้านยอมรับต้องถือว่า พระเจ้านิพพานที่ตรงนี้ เมื่อเรากราบลงไปเราก็กราบพระพุทธเจ้าเราไม่ได้กราบหิน แล้วนึกถึงพระเจ้าพระเจ้าดีขนาดไหน เป็นอาจารยมนุษย์เป็นโลกสัตว์ ให้เป็นผู้เลิศในการบรรลุมรรคผลไม่สามารถจะมีบุคคลใดสามารถสู้ได้ มนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่สามารถแตะต้องได้ ความรู้ดีเลิศ ตัดกิเลสที่ยังประเสริฐ มีความสามารถเป็นพิเศษอย่างนิพพาน ถ้าก็เราล่ะ เราไม่ช้าเราก็ตาย ที่พูดตอนนึกถึงตอนนั้นนะวันที่นึกตอนนี้ยังใกล้หนักเข้าไป พอตอนนี้มันบวมทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวทั้งหน้า ก็อาจจะตายภายในวันสองวันนี้ก็ได้หรือยังไม่ตายก็ไม่ทราบรับรองไม่ได้นะ แต่ก็ต้องรีบพูดไว้ทั้งที่ยังป่วย เกรงว่าถ้ามันจะตายที่เล่มที่เอ็ดมันจะไม่จบ ก็เป็นว่า ไปไหว้ท่านแล้วก็ปักกลดที่นั่นหนึ่งคืน หลังจากนั้นก็เดินเข้าดงต่อไป เดินเข้าดงต่อไปก็เข้าป่าคราวนี้ไม่พบใครแล้ว เข้าป่าชัดตามที่มีความต้องการ ก็ไปเจอภูเขาลูกหนึ่ง สูงมากแต่ความจริงเมืองกาญในภูเขาเยอะแยะโอ้บอกไม่ถูก แต่เขาลูกหนึ่งแปลกสูงหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีแสงสีเขียวออก ก็แปลกใจ ก็คิดว่าที่นี่อาจจะมีอะไรดีพิเศษก็ทำเลยพามปักกลด ถ้าถามว่านาสนฐานที่เรียนกับพระไปสมิทายานแล้ว ทำไมไม่ใช้ญาณเป็นเครื่องรู้ ก็ขอตอบว่าญาณเป็นเครื่องรู้นี่เขาใช้เฉพาะเวลากัน เวลาที่มีความจำเป็นจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นจริงเขาไม่ใช้กัน ดูตัวอย่างพระมหากัสสปที่เสียท่าพระอินทร์ ก็เพราะไม่ได้ใช้พระอรหันต์ที่เขาไม่ใช้กันปนเปลี่ยนหรอก ไม่เหมือนผู้ทรงฌานโลกี ผู้ทรงฌานโลกีคล้ายๆเด็กรุ่นหนุ่ม หรือนักมวยหัดใหม่อยากจะเก่ง ถ้าไปไหนก็ทำท่าจะชกตลอดเวลา อรหันต์นี่ก็เหมือนกับแชมป์โลกไปไหนก็เดินเฉยๆ สำหรับคณะอาตมานี่ไม่ใช่อรหันต์ แต่ว่าเป็นลูกศิษย์ของพระอรหันต์ ก็ทำลีลาคล้ายๆกับอาจารย์ อาจารย์สอนมาแบบไหนทำแบบนั้นตามปกติ คือไม่ฝ่าฝืนคุณงามความดีของอาจารย์ อาจารย์คือหลวงพ่อปานด้วยหลวงพ่อจงด้วย หลวงพ่อเนียมด้วยแล้วก็ หลวงพ่อหน่งด้วยนี้เป็นต้น โดยเฉพาะอย่างนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษี เจริญอาตมาก็เคยไปเรียนกับท่าน ท่านก็สอนดีความเข้าใจของท่านถูก ท่านสอนถูกตามความเป็นจริงแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง สำคัญผู้รับเท่านั้นแหละ รับไปแล้วจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดอันนี้ไม่ทราบ เป็นว่าปักกลดเสร็จ ก็ถึงเวลาพอดี เข้าพักผ่อนนอน เริ่มนอนในตอนต้นเพื่อพักผ่อนการเหนื่อย ตอนถึงเวลาค่ำก็เจริญกรรมฐานก็ไม่มีอะไรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ขณะที่เจริญกรรมฐานก็ทุกอย่างเป็นไปตามปกติหมด ไม่มีอะไรน่าหนักใจ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายด้วยเวลาตายจริงที่ไร50 วินาทีจะหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี